ลูกค้ามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางมา6 ชั่วโมงนะครับนะซื้อ2 คันพร้อมกันเลย2 คนพี่น้อง มาไปคุยกับลูกค้าก่อน ไอ้เสียมก็โยงโยงจักไผ่เป็นไผ่ช่วงนี้ นะ รถล้อส่งมอบก็เพียบเลยนะครับ นะล้อส่งมอบเพียบเลย นะ ยอด <laughs> ซื้อ4 คันพร้อมกันเลยบอกได้ยินข่าว ฮะอ๋อนึกว่า4 คันพร้อมกันเลยจะเกินไปแล้วมันนะฮะ
เอาไปใส่ขายกับเขา
ผู้ใดคนซื้อผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้อ๋อสุดยอดสุดยอด
คนนะพูน
ไอ้เพิ่นมาเบิ่งน้ำ
จักสีผ่านเมื่อวานครับมาเบิ่งก่อนครับ
อ๋อมาเบิ่งก่อนได้ระดับนี้มันซื้อคนเดียว3
ว้าบ่เหลือแล้ว
คันพร้อมกันยังได้เลย
นี่คนน้องยังไงครับคนน้อง
อ๋อน้องอยากได้ เอา4 ประตูเท่าแลมโบเลยฮิตยอดนิยม
ว่า มันสิผ่านบ่เพราะว่าใหญ่เพิ่นเป็นผู้ว่าในผ่อนหยัง
อ๋อมันเป็นอย่างที่ชีบ
ไอ้เงินเดือนก็ 30,000
เพิ่นว่าสิให้ใหญ่ออกให้
พานนะ
โอ้ยน้ำมันกูบ่เบิดแต่บอกกูสิส่ง
ครับ
ระดับข้าราชการแล้ว
แม่นครับ
ถ้าข้าราชการซื้อไม่ผ่าน
ครับผม
อาชีพรับมุงรับเหมาอาชีพรับจ้างนี่คงจะหมดสิทธิ์แล้วมั้ง พี่ คน ขนาดอาชีพครูยังไม่ผ่านอาชีพอื่นคงไม่ต้อง
อาชีพเพิ่นบ่ว่านนะครับ จังว่าผมมาหาผมเบิ่งใน TikTok ใน
อ๋อเบิ่งใน TikTok อยู่
ครับเบิ่งเรื่อยๆอยู่น้องก็เบิ่งดีๆ
อ๋อ
เลย เมื่อนี้ก็เลยหยุดขายของก็เลยมาชวนกันมา
อ๋อสุดยอดเลย
ขายรถพ่วงนี่
ฮะ
ขายรถพ่วง
อ๋อขับรถพุ่มพวง
มี 3 คันคนละคันรถเนี่ยนะรถขายกับเขาได้เนาะ
กระบะบ่เอาเจ้า
เป็นกระบะไป
อ๋อมอไซค์อ๋อ
มอไซค์ก็มีกระบะ กระบะก็ผ่อนมาแล้วแต่ว่าผ่อนหมดแล้ว
รถพุ่มพวงไอ้เนี่ยกับกระบะกับ7 ที่นั่งเขาจอดคุมผ้าไว้อยู่บ้าน นะ <laughs> เขาเอามอไซค์ออกไปหากินเหมือนอยู่ข้างบ้านผมเหมือนกัน รถจอดอยู่ 3-4 คันเอาคุมผ้าไว้แล้วก็
อัดเต็มเลยบ่
ตอนเช้าตี 2ตี 3เอามอไซค์ออกไปนะ
เจ้านึงว่า
แม่นครับ
ใช่ไหมวะ
เป็นจังไง
เป็น อีเลียขังก็อนุกันสิคือกัน
มาเป็นมาเบิ่งอันนี้มันผ่อนเบานี่ไง
จัดเลยเดี๋ยวล่อแม็กเดี๋ยวใส่ให้พร้อม
แม็กไม่ยางไม่
ถ้าเบิ่งแต่เครดิตนะครับนำ
เบิ่งว่า
เอื้อยว่าสิออก
9,000ได้ยางได้50,000
เตรียมเอกสารเอื้อยเพิ่นมาเบิดครับ
เช็คยัง ลองเช็คยัง
ยังครับยัง
เอาลองเช็คเลยไม่เสียม สามารถเช็คเครดิตได้เลยซื้อได้ซื้อไม่ได้บ่เป็นหยังเพราะอยู่นี่บ่ได้เก็บเงินการจอง
มันมาหอดแล้ว
ไปบังเอิญเจ้าอาจจะไปเสียเงิน1,000เสียเงิน5,000นั้นเขาถึงจะเช็คให้เจ้า แต่อยู่นี่มีเจ้าหน้าที่ธนาคารเขานั่งรอให้เจ้าเช็คฟรีสามารถเช็คเครดิตได้ ผมแม่พี่น้องเหนืออีสานกลางใต้สามารถมาเช็คเครดิตฟรีได้เลย
ลูกค้าวางไหนหัวเข็มโฆษณาที่ประตูเท่าแล้วโบกเอา8,000 อยู่ใส่ดอก
เอาเดี๋ยวจัดให้
จัดกับวัน
แถมมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยจะไปเอาส่วนลดมอเตอร์ไซค์เดี๋ยว ทำส่วนลดให้อีก เดี๋ยวเช็คเครดิตได้เลย นะมาตั้งแต่จากโมงกันเนี่ย
โมงเช้ามา
โอ้ 2 โมงเช้าเลยบ่
ไปกี่โมงนะ
แล้วจอดกิน
ไปสามไปสอง
ข้าวกินปลากันหรือยัง
กินแล้ว
โอ้เดี๋ยวสั่งข้าวแลงให้เราอีกพร้อมด้วยเนี่ยให้เรา
เดี๋ยวจัดการให้แล้ว
เดี๋ยวเช็คเครดิตปั๊บเดี๋ยวสั่งข้าวแลงให้เราพร้อมเราจะได้เดินทางกลับบ้านอย่างตลอดปลอดภัยนะ
อยากได้เห็นไปใส่มาใส่ยาก
ได้ เดี๋ยวเมียก็จะคลอดแล้ว ลองเบิ้งเด้อคุยกับเซลล์เด้อ นะคุยกับใช่ลองเช็คเครดิตอย่าลืมเรามาไกลสั่งข้าวแลงให้เรากลับบ้านพร้อมนะเราจะได้กินข้าวก็จะได้ยิงเงาเพราะมันไกลเดี๋ยวจะไป
โอ้ยเดี๋ยวมึงก็รับผิดชอบแค่นี้จะของยังบอกเอาออกให้นอกไปเป็นอย่าง
เดี๋ยว เซลล์ก็จะให้หน่อยนะครับนะพูดจาไม่ค่อยสุภาพเรียบร้อยอะไร
เออเดี๋ยวเขาจริงใจเขามักจังซี่ลูกค้าน่ะเขาบ่มักหรอกหวานๆน่ะนะเออบ่ชัดเจนอันนี้มันชัดเจน
อ๋อ โอมา อ๋อนี่ชัดเจน
เออซื้อก็ซื้อเลยบ่ซื้อลูกค้ากลับบ้าน
โอเคครับขอบคุณพี่น้อง FC ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มาเขาเท่าใดยังไงที่ดาวบอกเป็นปากไง
นะ ร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับเข้ามาได้เลยนะเปิดให้บริการซุกมือนะครับ นะเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าฮอด5 โมงแลงนะเมื่อวานนี้ลูกค้ามาจากกรุงเทพมาฮอดประมาณทุ่มหนึ่ง นะโทรมาหาไอ้เสมก็จะให้เซลล์มาเปิดเต้นรอมีรปภ.รอนะบางคนมาดึกหรือว่ามาเย็นไปไหนก็ให้โทรแจ้งล่วงหน้าเพราะว่าจะได้ให้เซลล์มานั่งรอนะครับบ่ซั่นมันจะมีผู้ใดดูแลขันเจ้ามาแบบบ่ได้นัดแต่ขันมาในเวลาก็มีคนดูแลให้ตลอดเวลาเนาะ นะฝากไว้ด้วยกับซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์นะครับเมื่อนี้ไอเสมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ